สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กับเกมคุณครูนะครับ ซึ่งตอนนั้นเราทำไม่สำเร็จเลยด่านเสื้อผ้าเนี่ย มาดูกันว่า ทีนี้เราจะทำสำเร็จไหมสำเร็จไหม อะไรอย่างงี้ เพื่อนผมบอกว่ามันอยู่ด้านบนแล้วมันตรงไหนหาหมดแล้วอ่ะ อยู่มั่งใดอ๋อเวีย ทางเบิ่งคลิปนี้อยู่ฮะ มันอยู่มั่งใด ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ติดตาม ได้เลยที่ด้านล่าง ก่อนนี้เราต้องเอา ที่เปิดบ้าน แล้วก็ขึ้นชั้น เอ้ยครูอยู่ชั้นบนนี่นะ เราต้องกดกิ่ง ส่งของครับ ส่งของ ส่งของครับ ส่งของครับ ออกมาดิครับ มารับของนะแม่ยังเร็วๆแน่ครับ ส่งของครับ นานออกมาจังครับ ผมไปแล้วครับ ไปก่อนนะครับ ขึ้นด้านบนนะเรา มันจะเห็น จะวิ่ง ห้องไหนที่เราไปแล้วเราก็จะ เปิดประตูไว้ อุ้ย เอ้า มาซ่อนอยู่ตรงนี้ ก็ว่าอยู่สปีดมันแสดงว่าสปีดยังไม่หมดแล้วนี่ เหลืออีกเยอะ อุ้ย มันขึ้นมาว่ะ สงสัยต้องออก อีกเยอะ อุ้ย ตกไม่เป็นไร ต้องกดมันลงมาอีกนะ ส่งของครับ ส่งของรอบสองครับ ไปแล้ว ในคลิปมันได้ยินเสียง กิ่งเปล่า มันคลิปนั้นแรกที่ผมทำมันไม่ได้ยินเสียงเลยอะ ให้คุณลงไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยออกไป โอเค แล้วก็มาห้องนี้ก่อน ห้องนี้ก็ไปแล้ว เฮ้ยนี่คือห้องอะไรวะ กุญแจอะไร อุ๊ย มันกลับมาว่ะ ไอ้เหี้ย แล้วเราก็ขึ้นไปนะ ตอนนี้คุณครูติดบั๊ก ก็ต้องรีบหา ครูดีนะ โอ้ยมันอยู่ไหนอะอุ้ยอุ้ยคุณครูมา เอ๊ะครูมา อุ้ยออกทัน กดกิ่งเหมือนเดิมนี่ก็คือการล่อครูนะ แล้วก็ ไว้แล้วก็กดกิ่ง มึงติดกับดักกูแน่ไอ้ครูโง่ ดูนะดูตรงแผนที่เล็กๆที่ครูเดินอยู่ว่ามันจะติดกับดักไหม ขอมาดูเลย ผมจะนิ่งไว้ดูตรงแผนที่เล็กๆไอ้ครูเนี่ย ว่ามันจะติดกับดักเราไหม นะครับ มาเจอกูแน่มันจะติดไหมวะ หรือว่ามันจะเห็นก่อน ออกมาออกมา อุ๊ยเหยียบนะครับ มันเหยียบอะ โง่มากเหยียบกับดักกู อยากให้มันเหยียบแบบ1 ชั่วโมงอยู่แบบ ประมาณ 2-3 นาทีหรือ1 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงได้อะ แล้วตอนนี้ผมก็เจอครูนะ อ้าว ก็อยู่ห้องครู ส่วนอุ๊ย ไม่มีอะไรให้เลย พวกนี้ก็ไม่มีอะไร โอเค สมุด ต้องอุ๊ย นี่มัน กล่องไม้ขีดนี่นะ แล้วเราต้องใช้ยังไงวะ เลื่อยใช้แบบไหนอ่ะ ตัดต้นไม้ได้ไหม ขอตัดต้นไม้ก่อนนะ ตัดได้ไหม ตัดต้นไม้นะคุณครู มันดูรกหูรกตาวะ ไม่ได้วะทุกคน ตัดหญ้าไม่ได้ ไปตัดซุดมันเหรอ โยนถิ่ม เดี๋ยวคุณครูก็ติดกับดัก กดรัวๆครับ แล้วก็ขึ้นชั้นบนเหมือนเดิม ดูเหมือนเดิมเลยครับว่าคุณครูจะติดกับเราไหม ดูเหมือนเดิมเลย มันก็ไม่มีนะ ไอเวียพูดมั่ว เวียมั่วบ่เวียอยู่ใส่ มันก็บ่มีเลยล่ะ มันเหยียบเอ้า มันไม่เหยียบ มาดิ มันเห็นมันเห็น นี่ครับ มาดิครับมาดิครับ ฮะ กิน ยอมเหยียบกับดักนะ เหยียบกับดักตัวเองอ่ะ ก็เอากับดักไว้วางไว้ตรงบันไดแหละ โอเคนะครับส่วนคลิปนี้ก็ ไม่สำเร็จนะครับท่านผู้ชม ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คนที่ยังไม่ติดตามก็ติดตามไม่ได้นะครับ